มีคุณหมอยาอยู่เจ็ดท่านนะคะ ที่บริษัทเปิดเผยได้ที่เอามานำมาเป็นผลิตนะคะ เป็นยาหม่องของเราไม่ว่าจะเป็นยืดโคตรกระออมกระเมงตัวเมียคาดหัวแหวนพันงูขาวพันงูเขียวแล้วก็หญ้าขัดมอนนะคะล้วนแล้วแต่เป็นคุณสมเป็นสมุนไพรเป็นคุณหมอยาที่ดูแลของดูแลสุขภาพของเราไม่ว่าจะเป็นนะคะโรคผิวหนังเรื้อรังนะคะก็มีคุณหมอยากระเมงตัวเมียดูแลนะคะดูแลเรื่องผดผื่นคันโรคผิวหนังเรื้อรังนะคะอาจจะเกิดจากเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียคุณหมอยาที่ชื่อว่ากระเมงตัวเมียนะคะท่านมีสรรพคุณที่จะฆ่าเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียท่านที่มีปัญหาเรื่องนะคะโรคผดผื่นคันผิวหนังโรคสะเก็ดเงินไฟลามทุ่งนะคะงูสวัดหรือว่าคันจากก็เรียกว่าเป็นฮ่องกงฟู้ดนะคะหรือว่าเป็นจันตุเออนะคะได้ทั้งหมดเลยนะคะกระเมงตัวเมียจะทำหน้าที่นำทัพในการนะคะกำจัดกำราบนะคะเชื้อเชื้อราแล้วก็เชื้อแบคทีเรียพวกนี้นะคะซึ่งยาหม่องอื่นไม่มีแน่นอนนะคะยาหม่องอื่นไม่มีแน่นอนแล้วยาหม่องของเราซึมลึกซึมเร็วซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วทาถูทาถูนะคะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้สามารถที่จะสูดดมแก้วิงเวียนนะคะแค่หน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมได้เลยนะคะเป็นลมแล้วก็เอามาสูดดมนะคะท้องอืดท้องเฟ้อก็เอามาทาตรงท้องนะคะเดี๋ยวก็พายลมเรือออกมาก็จะเรียกว่าโล่งเลยนะคะไล่ลมเออโล่งไล่ลมได้เลยนะคะอ่าทาท้องนะคะทาท้องสูดดมนะคะวิงเวียนปวดตรงไหนทาตรงนั้นได้เลยนะคะพูดถึงนะคะสรรพคุณนะคะของยาหม่องของเราว่าท่านจำเป็นมากแค่มากน้อยแค่ไหนที่จะมีเอาไว้ติดตัวที่จะมีเอาไว้ติดบ้านไม่ว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นลื่นหกล้ม เดินสะดุดของของหล่นตกใส่เท้านะคะทำครัวมีดบาดก็สามารถที่จะใส่แผลสดได้เลยนะคะใส่แผลสดได้เลยแผลไฟไหม้นะคะแผลน้ำร้อนลวกมือนะคะมือไปโดนหม้อร้อนๆก็จะเกิดอาการพองบวมแดงบวมแดงใช่ไหมคะยาหม่องก็ใช้ได้นะคะตรงนี้ประสบการณ์ตรงของอาผู้ไก่ทำนะคะทอดทอดปลาทอดปลาทอดเจียวเจียวกากหมูนะคะต้องไก่เป็นคนชอบกินกากหมูเวลาเจียวกากหมูก็จะกระเด็นปุ้งปังปุ้งปังเอากระเด็นใส่แขนนะคะก็เอามาทาตรงนี้ได้เลยไม่มีอาการบวมแดงแล้วก็ไม่เกิดอาการเป็นแผลนะคะอาการปวดแสบปวดร้อนร้อนตรงนั้นก็หายไปได้เลยนะคะจากยาหม่อง KCM ของเราหรือว่าท่านจะปวดตามข้อข้อต่อข้ออักเสบนะคะยาหม่องก็ สามารถที่จะมาลดอาการบวมแดงตรงนั้นได้เลยนะคะ ก็ก็เรียกว่าคุณหมอที่ชื่อว่าโคกระออมนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการบวมแดง คนที่เป็นโรครูมาติกรูมาตอยด์หรือโรคเกาต์นะคะ ก็จะเกิดอาการบวมแดงนะคะ ปวดก็เรียกว่าปวดด้วยไม่ใช่บวมอย่างไม่ใช่บวมแดงอย่างเดียวนะคะ เกิดอาการปวดบวมแดงขึ้นมาเนี่ยตามข้อข้อต่อข้อกระดูกหรือว่าเป็นนิ้วล็อกไหลติดนะคะ พังผืดหรือว่าท่านจะเป็นนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงนอนเป็นป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ยาหม่องของเรานะคะ นวดนะคะ นวดทุกวันนะคะ นวดทุกวัน สามารถที่จะทำให้ผู้ป่วยติดเตียงกลับนะคะ ฟื้นขึ้นก็เรียกว่าอะไรกลับคืนมา สามารถที่จะมาดำรงชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้นะคะอ่ะตรงนี้เอาไปถูเอาไปนวดนะคะ เอาไปถูเอาไปนวดได้เลยสำหรับผู้ป่วยติดเตียง ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอัมพาตนะคะ เส้นตึงไหล่ติดนิ้วล็อก หรือว่าเป็นนะคะก็เรียกว่าไหล่ติดที่เป็นพังผืดนะคะ ก็เอามานวดนะคะ นวดนวดนวดถูถูถูนะคะ นวดวนวนวนให้เนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมเนื้อเจลของยาหม่องนะคะ หอมมากเลยเนื้อครีมนะคะ เป็นเจลแบบนี้เลยนะคะ บรรจุขวดละ ยี่สิบ กรัมนะคะ กล่องราคา หกร้อย บาทนะคะ แต่เราจะจัดส่งให้ฟรีนะคะ ราคา หกร้อย บาทมี สาม ขวดนะคะ มี สาม ขวดแบบนี้เลยนะคะ เราจะจัดส่งให้ฟรีในราคาสามในราคา หกร้อย บาท